มาจากคลิปที่แล้วที่ผมเล่าไป ว่าผมมาเจอร้านโคตรเด็ดแถวๆคลองหลวงเมืองใหม่ แล้วคอมเมนต์ number one โคตรเอกฉันท์ไม่ได้มีใครสนใจสตอกุ้งกะปิผมเลย แล้วคอมเมนต์กันอย่างเยอะเป็นหลายสิบคนนะจนผมถึงขนาดอดไม่ไหวต้องกลับมาซ้ำและนี่คือเมนูที่มหาชนเรียกร้องใครเรียกร้องวะเสิร์ฟมาแบบเต่งๆแบบนี้สั่งมาพร้อมกับมันโถขาวๆอวบๆแบบนี้ และนี่คือขาหมูตุ๋นยาจีนครับ350 บาทถ้วนแล้วคุณดูความนุ่มความเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้วความหนังที่หยุ่นหยุ่นนุ่มหนึบเป็นคอลลาเจนเลย ผมน้ำลายพุ่งตั้งแต่ตักออกมาจากจานใหญ่อะและช็อตตุยส้อมจิ้มเนื้อชุ่มนุ่มเป็นริ้ว และนี่คือคำแรก โอ้โห คุณสุดยอดจริงๆนะเว้ย เนื้อนุ่มแน่นหนังนุ่มหนึบไม่ผิดหวังของจริง ยิ่งจุ่มด้วยมันโถแบบนี้ น้ำราดโคตรขีดอะคุณหวานเค็มชนกันพอดีเป๊ะแล้วรสชาติไขมันของขาหมูมันเคล้ากับน้ำราดโอ้โหนวลเป็นเจลาตินเลย แล้วหอมยาจีนยังกันอยู่ในดงดอกเหมยอะและนี่คือร้านอำไพโภชนา 1999 ครับ อยู่แถวเมืองใหม่คลองหลวงปทุมธานีโคตรเต็ม10ให้11เลยอะคุณ